นิสัยที่รุ่นพี่อย่าทำกับรุ่นน้อง ถ้าอยากให้รุ่นน้องยังเคารพอยู่หนึ่งเลยนะผมนิสัยชอบขู่นะผมเลิกไม่หาสักทีไม่ว่าจะกับพลทหารเอง นักเรียนจ่านักเรียนเตรียมหรือรุ่นพี่ที่เข้ามาก่อน ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็แล้วแต่นะผมเลิกซะนะครับผมไม่ชอบขู่เบ่งกล้ามผมโชว์พลาวว่าตัวเองเก่งตัวเองผ่านมาแล้วเนี่ยหรือว่าชอบขู่น้องๆที่จะเข้ามาใหม่หรือว่าน้องๆที่กำลังจะเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่รู้ว่าจะเข้ามาหรือรุ่นน้องหรือว่าพูดลอยๆหรือคอมเมนต์ลอยๆก็แล้วแต่แต่ผมชอบขู่ว่าเฮ้ยมึงโดนแน่มึงโดนทำโทษแน่กูผ่านมาแล้วเว้ยมึงไม่มีทางรอดหรอกมึงเหนื่อยแน่อันนี้เลิกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคำคอมเมนต์ก็แล้วแต่ที่บั่นทอนจิตใจรุ่นน้องหรือบั่นทอนจิตใจนะผมคนที่เข้ามาใหม่เลิกนะผมเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยนะผมใจเขาใจเรานึกถึงกันด้วยนะเพราะบางคนเข้ามาเนี่ยเขาก็ท้ออยู่แล้วนะผมเขาก็คิดว่าข้างในเนี่ยอาจจะหนักพออยู่แล้วพอเจอคอมเมนต์หรือว่าเจอคำอะไรที่แบบจากรุ่นพี่ที่แบบนิสัยแย่แบบเนี้ยนะครับผมก็อยากให้กำลังใจรุ่นน้องดีกว่านะผมให้กำลังใจเขานะผมเพราะบางคนที่เข้ามานะผมเขาก็ต้องการกำลังใจในการสู้ต่อไปในการทำหน้าที่ของพลทหารข้าราชการหรือนักเรียนจ่ารุ่นน้องๆที่เข้ามาฝึกนะผมให้กำลังใจเขานะครับผมนิสัยชอบใช้เนี่ยใช้ไม่ว่านะผมใช้ในสิ่งที่ควรใช้ก็คือถ้าข้าราชการใช้เราหรือว่าเราเนี่ยต้องการใช้รุ่นน้องต่อโดยที่รุ่นน้องเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่ารุ่นน้องเนี่ยยังไม่รู้งานผมให้สอนเขาหรือพาเขาไปทำไม่ใช่ว่าพอใช้เขาแล้วเขาทำผิดก็โทษน้องเขาก็โยนความผิดให้น้องเขานะผมพาเขาไปทำให้รู้หรือทำให้เขาเห็นว่าต้องทำยังไงอย่าใช้เขาลอยๆแล้วพอทำผิดก็โทษเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้โดยไม่รู้ เวลาบางทีเนี่ยน้องเขาเนี่ยทำงานที่จำเป็นอยู่ที่ข้าราชการสั่งอยู่แต่เราเดินไปใช้น้องเขาเช่นเฮ้ยน้องไปซื้อข้าวให้พี่หน่อยเฮ้ยน้องไปเก็บของให้พี่หน่อยเฮ้ยน้องไปทำนู่นทำนี่ให้พี่หน่อยบางครั้งเนี่ยนะผมควรดูด้วยว่าน้องเขาทำอะไรนะครับผมบางครั้งเนี่ยการที่เราใช้น้องเขาบางทีเขาก็เกรงใจเราด้วยนะผมบางครั้งเราเป็นรุ่นพี่เขานะครับผมเขาก็เกรงใจเราบางทีแล้วเขาเขาไม่อยากขัดหรอกนะผมแต่บางครั้งนะแต่บางครั้งนะน้องเขาเนี่ยก็อาจจะเถียงบ้างเล็กน้อยแล้วก็หาว่าน้องเถียงอีกนะผมก็ดูด้วยว่าน้องเขาทำอะไรนะผมไม่ใช่ว่าจะสักแต่ว่าใช้เอาความสบายของตัวเองนะผมดูหน้างานนะผมถ้าตัวเองไปได้ก็ไปเลยอย่าใช้น้องนะผมในเวลาที่จำเป็นนะดูเวลาด้วยนะครับและอีกอย่างนะใช้ในสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกอย่างก็คือใช้ซักผ้าเก็บผ้ารีดผ้าหรือต่างๆนานาที่ตัวเองทำได้หรือตัวเองต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองนะไม่ใช่คนใช้นะผมทำเองได้ก็คือทำนะในส่วนของของใช้ส่วนตัวข้อสามเลยนะก็คือไม่ต่างจากข้อสองหรอกนิสัยชอบเอาเปรียบบางทีเนี่ยเข้าใจอยู่ว่าน้องเป็นน้องเล็กนะผมควรจะ ทำงานตามรุ่นพี่สั่งแต่บางทีงานที่เราทำหรือว่างานที่เราต้องรับผิดชอบเนี่ยควรจะแบ่งแยกนะผมว่ารุ่นพี่รับผิดชอบตรงไหนตรงไหนไม่ใช่ว่าโยนให้รุ่นน้องอย่างเดียวหรือแม้แต่กระทั่งการลาบางทีรุ่นน้องใหม่มาเอ๊ะเอาเปรียบน้องขอพี่ขอลาก่อนแล้วกันเนาะน้องไปทีหลังหรือว่าพี่ขอกินข้าวก่อนแล้วกันน้องทำงานก่อนนะผม ควรให้เกียรติน้องด้วย บางครั้งน้องทำงานเหนื่อย บางครั้งน้องทำงานหนักมา หรือบางครั้งน้องนอนดึก แล้วผมก็ท่วงดูเวลาด้วย นอนดึกเพราะอะไรด้วยนะครับผม คือบางครั้งเราเล่นเกมดึกเราตื่นสาย บางครั้งน้องนอนเร็วอย่างนี้ หรือว่าน้องนอนดึกเพราะว่าทำงานหนักอย่างนี้ ไปปลุกน้องน้องให้น้องมาทำงานเรานอนตื่นสายอย่างนี้ อันนี้ไม่ควรนะผมควรจะแบ่งแยกงานชัดเจน หรือว่าควรจะชี้แจงน้องๆก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่นะผมให้แบ่งแยกชัดเจนว่างานไหนของใคร ไม่ใช่ว่าโยนให้น้องคนเดียวอ่ะอันนี้เข้าใจด้วยครับสี่นะผมการที่รุ่นพี่ยืมเงินรุ่นน้องนะผมบางทีเนี่ยภาระหน้าที่อาจจะต่างกัน หรือว่าภาระการเงินการใช้จ่ายอาจจะต่างกันนะครับผมแต่บางครั้งรุ่นพี่ที่ยืมเงินเราอาจจะไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นปั่นสล็อตเล่นการพนันนะผมแทงสนุกแทงฟุตบอลอะไรต่างๆนานานะแล้วก็ดูนะครับผมว่าใครเป็นยังไงนะผมแต่สำหรับรุ่นพี่ที่ลักษณะแบบเนี้ยไม่ควรให้ยืมดีกว่านะเพราะบางคนอาจจะติดนิสัยชอบบิดนะผมบิดคืออะไรบิดก็คือไม่จ่ายชักดาบคือไม่จ่ายลืมไปเลยเกลี้ยงลืมไปเลยหายหัวไปเลยนะหรือบางทีเนี่ยพอปลดออกไปแล้วก็หายหัวทวงไม่ได้นะผมตามไม่ได้นะครับผมก็ต้องทำใจหน่อยนะผมหรือบางคนอาจจะเป็นรุ่นพี่ที่ดีพี่ขอยืมก่อนนะผมหรือว่าเดี๋ยวพี่ยืนคืนให้อันนี้ก็ดูที่หน้างานเอาดูที่ลักษณะนิสัยเอาในช่วงนั้นแต่ทางที่ดีคืออย่าให้ยืมดีกว่าสำหรับรุ่นพี่นะผมแต่บางคนน่ะนะผมเป็นรุ่นพี่ที่ดีก็อาจจะซื้อของมาให้น้องเอ่อเลี้ยงข้าวน้องหรือว่าถามน้องว่ามีธุระอะไรมีปัญหาอะไรก็ช่วยเหลือน้องอันนี้เป็นรุ่นพี่ที่ดีก็ขอให้ทุกคนเนี่ยถ้าผมดูเป็นตัวอย่างแบบอย่างไว้นะผมสำหรับคนที่จะเป็นรุ่นพี่ในผัดผัดต่อไปหรือว่าเป็นรุ่นพี่ในรุ่นต่อไป